นกเด้อจ้านั่นขาวๆนั่นจ้าเห็นบ่จ้าพุ่นน่ะโอ้ยงามงามจ้าเบิ่งดูนกหลายหลาย ถ้ามีนก ถ้ามีนก ขาวๆนกนี่จังซี่นั่น กุ้งหอยก็บ่ค่อยมีเด้อจ้านั่นนกกินหมดก่อนหอยแน่ ปลาน้อยแน่จังซี่นกก็กินหมดก่อนละจ้านั่น เอานกมาให้ดูจ้าพาเบิ่งนกจ้าผลผลงามงาม นกเด้อจ้านั่น นกพวกนี้มันจะอาศัยอยู่น้ำทงจังซี่ล่ะจ้า หากินปลา นกหากินปลาน้ำทงจ้า งามบ่จ้า อันนี้น้ำกะมี สมัยตะกี้ปอนเคยมาตึกป่าอยู่เด้สมัยตะกี้ สมัยตะกี้ฮิตตึกป่าก็มาอยู่จ้ามาฮอดพี่ละ ลงมาได้อยู่ทงเพียมาตึกป่าน้ำนี่